โอเค ตอนนี้เราก็มาใกล้ถึงสถานที่แล้ว สถานที่มันจะแตกต่างจากแหล่งเสือดำนิดนึงนะ มันจะอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้นะ นี่ไง เข้าดินแดนสัตว์ในตำนานแล้ว โน่นไง ตรงโน้นเลยพ่อหนุ่ม
Here we are. Got some ground to cover.
ตรงนี้ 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 จุดที่2
Looks a way off.
จุดที่3
Getting
และจุดที่4มันมาแน่ เอ้ย อะไรแวบๆตรงนั้นวะล่ะ อันนั้นอะไรวะนะ อ๋อไม่ใช่ ซาก กินยาก่อนเลย โอ๊ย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 ลูกซอง ลูกซองตรงนี้ ไปไหนแล้ว
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอ้ยเกือบ โอ้แม่เจ้า เฮ้อ เฮ้อ อาเธอร์ โอ้เก็บหมวกก่อน ไม่ลืมที่จะเก็บหมวกอ่ะ อ่ะ แล้วถกอย่างนี้เลย เรียบร้อยครับ ดีนะกินยามาเยอะเห็นไหม เราแบกเสือแพนเตอร์กลับแคมป์ได้ป่าวะ เอ้ย ได้นี่ว่า สบาย เอาเนื้อเสือดำในตำนานมาฝากจ้า
Do you realize you look like a backstreet butcher, Mr.
เอามาอวด
Morgan?
Mr. Pearson.
Long day ahead.
Morning, Arthur.
ไม่มีใครทักเลยเหรอเจ ดี้
Hello, Pearson.
Hi there.
Hi, Sadie.
Morning.
Just keep your ear to the ground.
I will.
Susan.
See if we can get through a morning with no argument.
You okay, Susan?
All those years and look at us. It's pathetic.
ไอ้อวดจอนดิอวดจอนดิ เฮ้ยจอน
John?
Another morning in paradise.
How did it come to this?
I don't have a short answer to that.
Hi, Reverend.
And good morning, Mr. Morgan.
ไม่มีใครทักเรื่องนี้เลย นึกว่าจะให้แคมป์ได้ให้ไม่ได้ครับ
Welcome back. All right, let's have a look.
ลุง ผมได้เสือดำในตำนานมาแล้วเว้ย
Once in a lifetime, eh?
อู้ขายได้ 27.5 ดอลนะ เลิศปะล่ะลุง
Real good doing business with you.
เออ ตำรวจบอก กำลังทำธุรกิจอยู่มาจับอะไรไปเร็วหนี แม่งยืนขายของแป๊บเดียวเองแล้วอะ กำลังจะดูเลยว่ามีจะซื้อเสื้อนู่นนี่นั่นต้อง warp ไปที่อื่นแล้วล่ะเช่น warp ไปสตรอเบอรี่ปลอดภัยสุดละ ดีนะลุงมีหลายสาขา ดูดิ ซื้อเลยรวยจัดๆวู้ฮู้